จำปาสี่ต้นบ้านเท่าจำปาทางสี่พวกาหญ่าจำสวนพอสะเขาเดินไปได้หลายะหนึ่งก็แนมเห็นสวนดอกไม้ที่อยู่แขมทาน้ำเท้าเพชรลาดก็เบากับอายว่านี่คงจะเมนสวนใหญ่าแพหรือบอ่อน้องจะไปเบิง่งก้อนถ้าเห็นหญ่าๆๆอยู่ที่นั้น น้องจะนำพวกเพิ่นมาที่สะเพาพวกเขาเมื่อนั้นท้าวเพชรสลาดก็ทะยานเหาะไปอย่างสวนดอกไม้ก็เห็นหญีายาจำสวนควมห้าบน้ำห้องให้ยางกับเมือเหือนเท้าจึงยางเข้าไปไก้แล้วขอ้าบน้ำซอยเท้าวถามหญยาย,ยาวา เป็นยังยายจึงห้องให้เสียใจแนวนี้ยายยะเราความในใจสู่ฝั่งว่ายายคิดฮอดลูกทางซีกุม,มารที่ตายจากไปแต่ดนนานแล้วพอเกิดเป็นต้นดอกจำปาเขาก็นำมาลกทอนชินยายจึงได้แต่ห้องให้จมหานี้แล้วยายทางเว้าทางเลือดใจ เมื่อนั้นเท้าเพชรสละก็ในใจแล้วว่าแม่นยายยาผู้ที่เป็นแม่เลี้ยงตนเมื่อครั้งก่อนเท้าจึงปดห้าบนำออกจากบาทิมลงกับพื้นดินยายยาเห็นก็ตกกะลึงจากนั้นแล้วเท้าก็บอกให้ยายยากับเมื่อเหอนก้อนแล้วจะเล่าเรื่องล่าสู่ฝัง พอฮอดเหอนแล้วท้าวเพชรสลาดก็เล่าเรื่องเล่าความเป็นมาสู่ตาและยายฟังวา่าเฮ่านี่แหละแม่นลูกจำปาทางสีพ่อแม่ได้เลี้ยงมานั้นตายายได้ฟังท้าเว้าก็ฮองให้ทางดีใจอันเปรียกปานบ่มีไดจากนั้นท้าวเพชรสลาดก็เนรมิตเตียงขำ ให้ตาและยายขึ้นนั่งแล้วเท้าโกพาตาและยายเหาะไปยังสะเพาที่จอดอยู่กลางน้ำเมื่อหอดสะเพาแล้วเท้าก็เอินเอาอ้าทั้งสามมาพอมหน้ากันเมื่อมาครบสี่คนแล้วพวกเท้าโกพากันสมมาตาและยายด้วยความดีใจตาและยายเท่าัวเมีย กกอดเอาหลานทางซีแล้วก็ห้องให้เหลือใจจนสลบไปเมื่อนั้นท้าวเพชรสลาดก็เอาเตาแก้ววิเศษโหดใส่ตาไายทางสอเมื่อตายายฟื้นขึ้นมาก็หูพางงามป่านผู้บ่าวผู้สาวสิบสี่สิบห้าปี จากนั้นเท้าทางซีก็เล่าเรื่องสู่ตาใายฟังวา่าพวกเฮาทางซีเป็นลูกของพระญาจุละนี้แห่งเมืองปัญจานครและแม่ซื่อนางปฐุมมาเดี๋ยวนี้แม่ของพวกลูกทุกยากหลายถึกโพพญาขับไล่ออกจากหวังไปเป็นข่าไสเลี้ยงหมูอยู่นอกเมือง และทื่อเขาเคียนตีทุกวันเมื่อพวกเท้าเล่าเรื่องลาวสูตาใหายฟังจบแล้วก็พากันออกเดินทางไปยังเมืองปัญจานครพอถึงกลางเมืองปัญจาแล้วพวกเท้าก็พากันจอดสะเพาไว้กลางน้ำในตอนนั้นพวกชาวเมืองทางหลายต่างก็พากันนอนรับไหลไปหมด พอเดึกเที่ยงคืนเท้าเพชรสลาดก็เบาโตหว,วกอายวาน้องจะไปจอบบึงพญาโพในหวังก่อนเด้อเป็นแนวใดแล้วน้องสายกลับมาบอกเบาแล้วเพชรสลาดก็ท่ายานเหาะออกจากสะเผาไปพอไปหอดหวังแล้วเท้าก็ จมมนกรให้ทุกคนที่อยู่ในวังนอนรับไปโบูเมื่อขิงจากนั้นท้าก็เข้าไปในห้องพญ,ญาโพจุนลนีก็เห็นพระองค์นอนรับอยู่เท้าจึงเขียนนังสื่อใส่หน้าภาคพญ,ญาพวา่าสานนี้สื่อว่าดูลาเจ้า จุนละนีอง,งอาจค่อยเอ๋ยเจ้านี้ทงลาด้างเมืองบ้านบทสอบถามเทโนโออันว่ามะนีโซดแก้วกายเกิดเป็นหินอันว่าศีลาหินเกิดแผงปางแก้วบัดนี้จักให้นางแก้วคำกองถวา,ายมอบจริงเทิน ขันโบวางนอแก้วเมืองบ้านส่วนสิีไายแท้ใดจากนั้นเท้าก็ไปยังห้องของพวกสาวสนมและห้องของนางอัคคีผู้ใจโหดแล้วเท้าก็แต้มหูโยนีใสหน้าทุกขนจากนั้นไปยังห้องของพวกเสนาอามาตทั้งหลายแล้วเท้าก็เอาปูนขาว การโคทุกคนไว้เมื่อเสร็จแล้วเท้าก็กลับมาอย่างสะเผาเท้านอนบนรับพราคิดถึงแม่ปทุมมาอยู่ตลอดเวลาอยากให้แจ้งหุงไวัไว้เพื่อจะได้ไปตามหาแม่